ไฟท้ายรุ่นใหม่ครับ ตัว Godzilla Gen ทู แล้วนะครับผม Gen ทู คืออะไรนะครับ ก็คือหนึ่งพัฒนาเรื่องของ แอล อี ดี ครับ ให้สวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ครับครีบเนี่ยจะมีสองเส้นแล้วเห็นไหมครับอ่าใครที่กำลังเล็งหานะ ไฟแต่งสวยๆนะครับสำหรับรถ Alphard Vellfire นะครับ นี่ครับดูดีไซน์นะครับ เป็น light bar ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เวลาเบรกเวลาเลี้ยวเนี่ยแจ่มสุดๆนะครับผมในเรื่องของความสว่างนะครับ หรือจะมาซื้อพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ตัวนี้ ก็ล้ำไปอีกแบบหนึ่งนะ ใครที่สนใจเนาะเกี่ยวเรื่องของตัวไฟท้ายนะ เราไม่มีดีแค่ไฟท้ายรุ่นนี้นะ มีหลายรุ่นหลายแบบเลยนะครับผมก็ลองดูครับ หรือค่ารถอุบัติเหตุอย่างนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ จะมาเปลี่ยนไฟท้ายแต่งเราก็ทำไม่ได้นะครับ ยังไงใครที่สนใจก็อย่าลืมแล้วกันครับ ที่ GODTOWA ครับครบจบที่เดียวจริงๆครับ